สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า High Grade Rising Freedom Gundam ตัวนี้นะครับผม ซึ่งเจ้า High Grade ตัวนี้ถูกผลิตเมื่อปี 2024 นะครับ มีราคาประมาณ 820 บาท ถึง 850 บาทนะครับผม ซึ่งกันพลาตัวนี้ผมได้มาจากร้าน PZN Gunpla Shop นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจที่จะ Pre-order หุ่นกันพลาต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่เพจ Facebook PZN Gunpla Shop ได้เลยนะครับผม เพราะว่าราคาเนี่ยโคตรถูกโคตรคุ้ม แล้วก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายเลยนะครับ ก็มาในส่วนของการรีวิวเจ้า High Grade Rising Freedom ตัวนี้นะครับผม ส่วนแรกที่ผมจะพูดถึงมันนะครับผมก็คือการประกอบนะครับ เจ้า High Grade ตัวนี้มีการประกอบที่ค่อนข้างจะสนุกนะครับผม แล้วก็แยกสีออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ในการประกอบแต่ละชิ้นส่วนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกจุดขยับต่างๆนะครับ ช่วงแขนช่วงหัวไหล่จะมีหลายชิ้นที่มาประกบกันนะครับผม เพื่อเพิ่มจุดขยับให้ไฮเกรดตัวเนี้ยขยับได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ถูกออกแบบมาในชื่อของ Seed Action System นะครับผม โดยการประกอบเจ้าไฮเกรดตัวนี้นะครับผมค่อนข้างราบรื่นดีนะครับ จนกระทั่งเราต้องมาติดสติกเกอร์ที่ปีก backpack ด้านหลังของมันนะครับผม เพราะว่าสติกเกอร์ที่เขาให้มาเนี่ยโคตรเยอะมากๆเลยนะครับ คือแผ่นสติกเกอร์เนี่ยใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับผม แล้วก็แต่ละชิ้นของสติกเกอร์เนี่ยมีชิ้นขนาดที่บางและก็ยาวนะครับผม เพื่อเอามาติดเป็นชิ้นส่วนสีขาวบริเวณตรงปีก backpack ของหุ่นนะครับ โดยการติดสติกเกอร์นะครับผมใช้เวลาไปพอๆกับการประกอบหุ่นทั้งหุ่นเลยนะครับ แต่ผมขอเตือนอย่างหนึ่งว่าเราค่อยๆติดทีละนิดนะครับผมไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ค่อยๆละเมียดละไมในการติดนะครับผม เพราะว่าสติกเกอร์กาวพวกนี้ถ้าเราลอกออกมาบ่อยๆ แล้วก็ติดลอกแล้วก็ติดนะครับผมเพราะว่าเราติดเบี้ยวใช่ไหมครับ มันจะทำให้กาวเสื่อมสภาพ แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยอาจจะยับแล้วก็ไม่สวยนะครับผม ฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนนะครับผมเราไม่ได้แข่งประกอบกันพาเราค่อยๆติดอย่างมีสมาธิแล้วก็ใจเย็นๆนะครับ เพื่อจะได้มีหุ่นเท่ๆนะครับผมประดับตู้โชว์ของทุกคนได้เลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับผมก็คือดีไซน์ของหุ่นนะครับ โดยรวมแล้วมันก็คือ Freedom นั่นแหละครับผม แต่จะมีบางส่วนที่จะแตกต่างกันนะครับผมที่เห็นได้ชัดเลย ก็คือบริเวณลำตัวของมันนะครับผมจะไม่มีสีดำแล้วนะครับผมจะเป็นสีน้ำเงินซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับเจ้า Rising Freedom ตัวนี้นะครับผม แล้วก็บริเวณใบหน้าของหุ่นนะครับ ตรงปากจะไม่มีเป็นรอยบากเหมือน Freedom ตัวอื่นๆทั่วไปแล้วนะครับผม แต่ก็ยังคงทิ้งเอกลักษณ์ของ Freedom หรือ Strike Freedom ไว้นะครับ ก็คือเจ้าปืนเรียวกันที่ติดอยู่ตรงข้างลำตัวนะครับผม รวมถึงปืนที่อยู่บน backpack นะครับ ที่พาดบ่าลงมานะครับผม และชิ้นส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดนะครับผมของเจ้า Freedom หรือ Strike Freedom นะครับผมก็ยังติดมากับเจ้า Rising Freedom ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือ backpack ปีกด้านหลังของมันเองนะครับผม ซึ่งสามารถสยายปีกแยกปีกออกมาได้เป็นหลายชิ้นนะครับผม หรือว่าจะพับเก็บก็ได้นะครับ ซึ่งปีกตัวนี้จะอารมณ์คล้ายๆกับเจ้า Freedom นะครับผม แต่ดีไซน์โดยรวมผมมองว่าเจ้า Rising Freedom ตัวนี้มันมาแนวแบบ ผู้ดีผู้ดีเรียบๆง่ายๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรฉูดฉาด แต่ว่าค่อนข้างเท่มากๆเลยนะครับผม ก็ในส่วนของจุดขยับนะครับผมก็เริ่มจากหัวนะครับ หัวก็สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้แบบนี้นะครับผม แล้วก็ก้มเงยได้นะครับผม แต่จะได้ระยะที่มากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนเอียงขวาเอียงซ้ายก็ได้เหมือนกันนะครับผม ส่วนช่วงแขนก็สามารถหมุนได้แบบนี้นะครับ แล้วก็หัวไหล่ก็ยกขึ้นได้นะครับผม โดยที่ตรงหัวไหล่เนี่ยจะมีไอพ่นขยับได้แบบนี้นะครับ ในส่วนของแขนก็ยังจะยืดออกมาได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับผม แล้วก็ยกขึ้นไปได้ประมาณนี้ครับ ส่วนข้อศอกก็พับได้แบบนี้นะครับ มือก็บอลจอยเหมือนเดิมครับผม ทีนี้ในส่วนของลำตัวก็จะบิดซ้ายบิดขวาได้เท่านี้นะครับ แต่ว่าก้มเงยได้เยอะกว่าเดิมนะครับผม เอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้เยอะกว่าเดิมนะครับ ในส่วนของกระโปรงก็แยกได้แบบนี้นะครับผมยกขึ้นมาแล้วก็พับลงไปได้นะครับ กระโปรงด้านข้างโยกไปข้างหน้าข้างหลังได้นะครับ กางออกก็ได้ ส่วนปืนก็กางออกมาแบบนี้ได้เลย ปลายกระบอกก็ยืดออกมาได้ ส่วนกระโปรงด้านหลังขยับไม่ได้นะครับผม ทีนี้ขาเรากางออกมาได้แบบนี้นะครับ หมุนต้นขาได้ด้วยนะครับผมซ้ายขวาแล้วก็เตะไปข้างหน้าได้ประมาณนี้ครับ ส่วนหัวเข่าก็พับมาได้เท่านี้นะครับ ข้อเท้าก็หมุนได้อิสระนะครับผมแบบนี้เลย ส่วนเท้าก็พับงอลงมาได้เท่านี้นะครับ แล้วก็บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับผม ทีนี้เรามาดู backpack กันนะครับผมก็จะยกหัวยานขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ปลายกระบอกข้างๆนี้ก็ยกขึ้นมาได้นะครับผมแต่จะฝืดๆนิดนึง สามารถบิดซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ ส่วนปีกก็หมุนทั้งแกนได้แบบนี้เลย แล้วก็พับเข้าพับออกได้ด้วยนะครับผม และปีกยังสามารถแยกชั้นแบบนี้ได้ด้วยนะครับ มีทั้งปีกเล็กปีกใหญ่นะครับผมขยับได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีปืนซ่อนอยู่นะครับผมพับลงมาแล้วก็ดัดปีกขึ้นมาแบบนี้นะฮะให้ปืนมันตั้งตรงนะครับผมก็จุดขยับก็จะมีประมาณนี้สำหรับ High Grade ตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู accessory แล้วก็อาวุธที่ติดมากับเจ้า High Grade Rising Freedom ตัวนี้กันนะครับผมว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้างกันนะครับ ชิ้นแรกก็คือปืนนะครับผมไอ้ส่วนสีน้ำเงินตรงเนี้ยก็คือสติ๊กเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีแยกสีแยกอะไรมาให้เลยนะครับผมที่ขัดใจของผมก็คือลำกล้องตรงนี้นะฮะผมไม่ชอบเลยมันน่าจะแยกสีมาให้จุดขยับก็มีประมาณนี้ฮะแค่นี้เลยนะครับผม แล้วก็มีเดือยติดอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปเก็บด้านหลังของหุ่นนะครับผมแบบนี้เลยครับ ในส่วนต่อไปก็คือโล่นะครับผมรายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะครับไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับผมก็จะมีไอตัวสนับตรงนี้นะฮะแปะเข้าไปเพื่อจะเอาไปติดข้างแขนของหุ่นนะครับผม ก็ประมาณนี้ ส่วนไอชิ้นแดงๆเนี่ยก็สามารถสไลด์เปิดออกแบบนี้ได้นะครับแล้วก็สไลด์เก็บได้นะครับผมแต่ว่ามันจะฝืดๆนิดนึงนะครับ ส่วนปีกด้านข้างก็กางออกมาแบบนี้ได้ทั้งสองข้างเลยนะครับผม นอกจากนี้ยังมีไอ้เจ้า part effect นะครับผมแถมมาด้วยนะฮะเอามาติดตรงหัวโล่แบบนี้แล้วก็ด้านข้างครับผมก็ยังจะแถมมาด้วยนะครับสำหรับ part effect สีแดงอ่อนอย่างนี้เลยอารมณ์คล้ายๆกับเป็น part beam นะครับผมก็ติดทั้งสองฝั่งได้เลยนะครับแบบนี้เท่ๆไปเลย นอกจากโล่ธรรมดาก็ยังจะมีโล่ beam แถมมาให้ด้วยนะครับโดยเป็นสีฟ้าเหลือบมุกแบบนี้นะครับผม ก็วิธีการใส่นะฮะแกะชิ้นสีแดงตรงด้านข้างแขนออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็มาแปะบนที่โล่ beam นะครับผม แล้วทีนี้เราก็เอาโล่ beam นะฮะมาแปะที่ข้างแขนของหุ่นเหมือนเดิมนะครับผมก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับก็คือมือแบนะครับแถมมาให้1ข้าง แล้วก็มี beam saber นะครับผมนี่ฮะเอามาติดกระด้ามแบบนี้นะครับผมแถมมาให้2อันนะครับก็คล้ายๆ beam saber ธรรมดานะครับผมแต่แตกต่างกันตรงที่เอาด้ามของมันเนี่ยมาต่อรวมกันได้แบบนี้นะครับก็จะเป็น beam saber แบบยาวนะครับผมส่วนด้ามเนี่ยปกติแล้วถ้าเราไม่ใส่ลำแสงอ่ะก็จะเอามาเหน็บไว้ที่ข้างลำตัวแบบนี้นะครับ accessory และก็อาวุธก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแปลงร่างเป็นยานกันนะครับผมโดยการเงยหน้าขึ้นแบบนี้ครับแล้วก็เอาหัวยานมาครอบไว้นะครับผม ทีนี้ปีกตรงนี้นะครับดึงขึ้นมาทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็จัดขาให้มันเรียบตรงแบบนี้นะครับ ส่วนจะงอยตรงหัวยานก็กางออกมาครับ แล้วก็เท้าก็พับเก็บแบบนี้ครับ ส่วนจะงอยตรงเท้าตรงขาก็เอาพับขึ้นมาแบบนี้ โล่ก็กางสีแดงออกนะครับผม แล้วปืนพับด้ามลงมา แล้วก็เอามาเสียบกับรูตรงโล่แบบนี้นะครับ ทีนี้ ตรงเป้าเนี่ยมันจะมีรูอยู่นะครับผมเอาชิ้นนี้นะครับมาเสียบที่รูก้นของมันนะครับผม ทีนี้เราก็จะได้ตัวยึดอาวุธแบบนี้นะครับ เราก็เอาชุดอาวุธที่เราประกอบมาเสียบเข้ากับชิ้น part นี้นะครับผมเพื่อที่จะให้ติดเป็นยานแบบนี้นะครับรูปร่างหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม โดยรวมในการแปลงร่างเป็นยานก็ไม่ได้ยากนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายแต่ว่ารูปร่างของยานเนี่ยก็ดูแปลกๆตาดีนะครับไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรเยอะขอให้มันดูรูปทรงเหมือนแค่เครื่องบินเท่านั้นเองนะครับ เรามาสรุปสั้นๆก่อนที่จะจบคลิปกันนะครับ สำหรับเจ้า High Grade Rising Freedom ตัวนี้นะครับผมมองว่าการประกอบสนุกมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ประกอบง่ายครับ ยกเว้นแต่ว่าสติกเกอร์นะครับที่ให้มาเนี่ยโคตรเยอะมากๆเลยนะครับผมจะต้องใช้เวลาติดอันยาวนานแล้วก็ใช้สมาธิมากๆเลยนะครับ ส่วนดีไซน์ของหุ่นก็ออกแนว Freedom สไตล์ Freedom ทั่วไปนะครับผมแค่แตกต่างตรงที่สีของหุ่นตัวนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินซะส่วนใหญ่ แล้วก็ดูเรียบหรูดูไม่เยอะเกินไปนะครับค่อนข้างลงตัวและเท่ดีนะครับผม ส่วนจุดขยับต่างๆทำออกมาได้ดีนะครับสามารถขยับท่าทางได้หลายแบบและจุดขยับข้อต่อต่างๆค่อนข้างแข็งแรงนะครับผม โดยรวมสำหรับเจ้า High Grade Rising Freedom ตัวนี้นะครับกับราคาประมาณ800กว่าบาทผมมองว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้างคุ้มค่าและก็น่าสะสมนะครับผมถ้าใครสนใจก็ลองทักไปที่เพจ PZN Gunpla shop นะครับเผื่อทางร้านเขายังจะมีเจ้า High Grade Rising Freedom ตัวนี้อยู่นะครับผมยังไงผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะรอชมว่าหุ่นตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวเป็นหุ่นตัวไหนกันนะครับผม ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ